สวัสดีค่ะ ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ ที่พี่ถุงหลุดออกไปนะคะ นี่คือภาพเหตุการณ์เมื่อวานนะคะ พี่ถุงอ่ะอยู่ในกรงอันนี้นะคะ กรงเล็กนะคะ ซึ่งน้องได้รับการฉีดวัคซีน แล้วก็หยดเห็บหมัดเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะหลุดออกไปนะคะ ผู้ช่วยคุณหมอซึ่งจับน้องเนี่ยเป็นผู้ช่วยที่ดูแลเด็กๆที่บ้าน cat พเนจรมาตลอด สองสาม ปีนี้นะคะ เป็นคนที่คุ้นเคยกับเด็กๆมากที่สุด เป็นคนที่ดูแลตาหวานตอนผ่าตัด และทุกครั้งที่เด็กๆที่บ้านไปหาหมอก็จะได้พบกับผู้ช่วยคนนี้นะคะ ผู้ช่วยคนนี้ก็มั่นใจนะคะ แม่ก็มั่นใจว่าสามารถจับน้องอยู่ทุกๆคน เพราะว่าก็จะมาช่วยจับทุกครั้งที่มีการฉีดวัคซีนนะคะ แล้วตอนจับพี่ถุงเนี่ยก็จับอย่างมั่นคงนะคะ แน่นหนาเลยล่ะ แม่เชื่ออย่างนั้นนะคะ แต่ระหว่างที่หยดเห็บหมัดเสร็จแล้วกำลังจะปิดกรงเนี่ย แม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีสิ่งเร้าอะไรรอบตัวน้อง หรือทำให้น้องตกใจขึ้นมาโดยที่เราก็คิดไม่ถึงนะคะ ก็ต้องยอมรับว่าแม่อาจจะประมาทด้วยนะคะ ที่ไม่เอาน้องไปฉีดวัคซีนในตัวบ้าน แต่ว่าทำในพื้นที่ด้านนอกนะคะ แม้ว่าจะมีกรงอยู่น้องอยู่ในกรงก็ตามน้องก็กระโจนออกจากมือของผู้ช่วยนะคะ วิ่งไปตามรั้ว แล้วก็วิ่งคมคามคมคามเลยล่ะ แล้วก็ไปหยุดที่ต้นไม้นะคะ บนต้นนี้ต้นตะลิงปิง ก็ทุกคนก็ตกใจนะคะ แม้กระทั่งคุณหมอ แม้กระทั่งผู้ช่วย ซึ่งคุ้นเคยกับน้องๆทุกคนที่บ้านก็ตกใจ แล้วก็ขอโทษแม่หลายครั้งเลยว่าที่ไม่สามารถจับน้องไว้อย่างไว้ได้นะคะ แล้วก็ทำน้องหลุด แล้วด้วยความที่มันเกิดเสียงเอะอะเนี่ยก็เลยเป็นผลทำให้ตาหวานเกิดความกลัวอย่างมากๆ ไม่สามารถจับตาหวานฉีดวัคซีนได้เมื่อวาน ทั้งหมดนี้แม่ถือว่าเป็นความผิดพลาดของตัวเองนะคะ เป็นสำคัญที่อาจจะไม่รอบคอบมากพอ อาจจะคิดว่าตัวเองเซฟแล้ว แต่จริงๆแล้วมันก็คงไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนาะ มันมีเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ มีเสียงภายนอก มีอะไรที่เข้ามาโดยที่เราคาดไม่ถึง ซึ่งก็คงจะเกิดกับเจ้าถุงนะคะ ถุงก๊อบแก๊บณเวลานั้น เพราะอยู่ๆน้องก็โจนออกจากมือขณะที่มันจะปิดกรงเลยนะคะ เพียง สองสาม วินาทีเองที่น้องแบบหลุดมือไปโดยที่เราก็คาดไม่ถึงทางคุณหมอทางผู้ช่วยก็ขอโทษแม่นะคะ ก่อนจะกลับไปก็ขอโทษหลายครั้ง โดยที่ยังไม่สามารถจับน้องได้จนถึงขณะนี้นะคะ ถุงก๊อบแก๊บอยู่บนต้นไม้จนดึกนะคะ ฝนลงเม็ดยังไงก็ไม่ยอมลงอ่ะ แม่ก็เริ่มไปเรียกแล้วเรียกอีก เอาอาหารไปล่อยังไงก็ไม่ยอมลง เอาขนมแมวเลียไปป้ายให้ที่ปากก็ยังไม่ยอมลงนะคะ แม่ก็พยายามเอื้อมไม่ถึงน้อง ด้วยความที่น้องอยู่บนที่สูงนะคะ แล้วก็เป็นเวลากลางคืนแล้วเนี่ย ก็เป็นการยากที่ จะเอาน้องลงมา เพราะว่าแม่พยายามแล้วนะคะ แต่น้องหันหน้าออกไปทางบ้านบ้านตรงบ้านข้างๆ ซึ่งถ้าแม่จะคว้าน้องเนี่ยแม่เชื่อว่าน้องจะพุ่งตัวลงไปข้างบ้าน และจะเป็นการยากที่จะจะจับน้องต่อไป เพราะว่าแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องจะเตลิดไปทางไหนนะคะ แล้วก็เวลาดึกๆอย่างนั้นน่ะจะไปเรียกข้างบ้านขอเข้าไปในบ้านเขาก็คงจะไม่สะดวกนักนะคะ แม่ก็เลยปล่อยให้น้องอยู่บนนั้นโดยที่ตัวเองเฝ้าดูอยู่แทบจะทุกสิบนาทีก็จะเดินลงไปก็จะเดินลงไปหาน้องนะคะ จนเกือบเกือบเที่ยงคืน พี่ถุงก็กระโดดลงมานะคะกระโดดข้ามหัวแม่เลยแหละแล้วก็วิ่งย้อนไปทางกรง แล้วก็แม่ได้ยินเสียงรั้วสังกะสี แม่แม่มั่นใจว่าน้องไปชนกับรั้วเพราะว่ามันเสียงดัง แต่ด้วยความที่ตอนนั้นมันมืดไม่แน่ใจว่าน้องยังอยู่ในตัวบ้านหรือข้ามรั้วออกไปข้างบ้านแล้วรอจนเช้า ก็เลยเห็นว่าน้องอยู่ตรง ใต้กรงใต้บันไดนะคะตรงที่ข้างหลังกรงแมวเนี่ยจะเป็นบันไดนะคะดังนั้นก็จะมีซอกเล็กๆที่น้องแมวเข้าไปได้แต่คนเข้าไม่ได้ แม่ไม่สามารถเข้าไปจับน้องได้แต่คอยมองคอยเรียกน้องนะคะว่า ให้ออกมาให้มากินข้าวให้มาหาถุงเท้าขาวแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ จนกระทั่งถึงตอนนี้น้องก็ยังไม่ยอมออกมานะคะ แต่ก็ยังเชื่อมั่นได้อย่างหนึ่งว่าน้องอยู่ในบ้านอยู่หลังกรงของน้องนะคะ แม้ว่าน้องจะไม่ยอมออกมาจะไม่ยอม ไม่ยอมเชื่อฟังในสิ่งที่เราพยายามบอกสื่อสารกับเขาว่าแบบเออออกมากินข้าวเถอะกลับมาหาแม่เถอะเขาก็ไม่เชื่อใจแล้วนะคะ แม่ก็เลยจะเปิดกรงไว้รอเขากลับเข้ามากรงของเขาเอง แม่ต้องขออภัยกับความผิดพลาดอันใหญ่หลวงครั้งนี้จริงๆค่ะ